สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BlackGlove Channel ครับ วันนี้เราอยู่เกม Forza Horizon โฟร์ นะครับ อย่างที่เคยบอกไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาทำ Money Guide นะครับ ว่าผมหาเงินยังไง แล้วก็ใช้วิธีไหนในการหาเงินนะครับ ของผมเนี่ยจะบอกก่อนเลยผมใช้การเอา Skill Point ไปแลกเป็นเงินนะครับ อ่า เพื่อนๆอาจจะงงว่าใช้ Skill Point แลกเป็นเงินยังไงใช่ไหม เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดู ส่วนวิธีการเก็บ Skill Point ของผมนั้นผมทำอยู่ สอง แบบนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ คันนี้เลยครับ บี เอ็ม เอ็ม ซิก Coupe นะครับ Forza Edition คันนี้มี Drift Skill Boost นะครับ ราคาในตลาดประมูลประมาณ สี่ถึงหก แสนบาทนะครับ ตัวเนี้ยมันก็จะทำง่ายเพราะว่าต้นทุนมันค่อนข้างถูกนะครับผม ส่วนวิธีที่สองเนี่ยนะครับ ผมไม่ใช้รถที่เป็น Clean Skill Boost หรือว่า Speed Skill นะครับผม คันที่เป็น Clean Skill ก็แนะนำคันนี้เลยครับ Zonda R Forza Edition ส่วนอีกคันหนึ่งที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น Maserati เอ็ม ซี สิบสอง นะครับ คันนี้ก็เป็น Forza Edition ที่มี Speed Skill นะครับ แต่คันนี้ราคาประมูลมันค่อนข้างสูงนะ ประมาณ ห้า ล้าน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าอย่างแรกถ้าเราจะหา Skill Point ผมทำยังไงบ้างนะครับ ในกรณีเราใช้ Speed Skill Boost กับ Clean Skill Boost ให้เพื่อนๆมาที่ map ตรงนี้เลยครับ สนาม Road Racing นะครับ ตรงนี้นะครับ เข้าไปเลยครับ ให้เพื่อนๆไปที่คำว่า Solo Run นะครับ แล้วก็เลื่อนไปทางขวาครับ Custom Event ครับ เลือกไปที่ All Time Great นะครับผม ในที่นี้ผมจะแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ สองจุดห้า นาทีเนี่ยนะครับผม โอเค ไปกันเลยครับ เลือกรถที่เป็น Clean Skill Boost หรือ Speed Skill Boost ก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าเราต้องวิ่งระยะยาวๆนะครับ เพื่อให้ Skill Point มันขึ้นนะครับ ไม่ต้อง set up ใดๆเลยนะครับ เราเอารถมาแล้วก็ไปโหลดจูนได้เลยนะครับ หาจูนที่มันวิ่งแรงๆหน่อยนะครับ ที่ผมเลือก Maserati คันนี้เพราะว่ามันเป็นรถที่คุมค่อนข้างง่ายมากๆนะครับ เวลาความเร็วสูงๆมันไม่สะบัดเนาะ เพื่อนๆก็จะลดอัตราความเสี่ยงที่แบบจะชนนู่นนี่นั่นจน Skill Point มันหลุดนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ตอนเนี้ยเรามี Skill Point ที่มันคูณเจ็ดอยู่เห็นไหมครับ ตรงด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นยูเทิร์นกลับรถนะครับ ถ้าเพื่อนๆเลี้ยวตามปกติเนี่ยความเร็วมันจะตกนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆ drift นะ แบบนี้ ดึงเบรกมือครับ พอถ้าเพื่อนๆดึงเบรกมือปุ๊บมันจะขึ้น e drift skill ทันทีนะครับ skill มันก็จะต่อเนื่องนะครับ ไม่หลุดไม่ขาดนะครับ มี point ให้มันคูณเรื่อยๆนะเห็นไหมนี่เป็น trick นะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ที่ความเร็วยังไม่ถึงนะครับ แวะชนสิ่งกีดขวางนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อให้ skill มันไม่หลุดเนาะ โอเค แล้วเราก็ไปต่อได้ครับ โอเคครับ ตอนถึงตอนหลังให้เพื่อนๆเบาลงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆพุ่งไปเลยเนี่ย มันอาจจะมีต้นไม้ขวางอยู่นะครับ ทำให้ skill point มันหลุดได้นะ นะครับ มาตามผมเลยนะ ทะลุป้ายปุ๊บแล้วก็ไม่ต้องไปยูเทิร์นนะครับ วิ่งทะลุไปเลย เรียบร้อยครับ ใช้เวลาประมาณ สองนาทีครึ่งนะ ต่อหนึ่งสนามนะครับ นี่ได้ wheel spin ด้วยหนึ่งอันนะครับ หลังจากทำเสร็จนะครับ มาดูกันครับว่าสนามนี้เราจะได้กี่ skill point นะครับ อย่างที่คาดการณ์นะครับ จะได้ประมาณ ห้าแสน skill point ก็ประมาณ สิบ perk นะครับ อัพได้ สิบ ครั้งถูกต้องไหมครับ โอเค นี่เป็นวิธีการแรกนะครับ ที่เราจะหา skill point เดี๋ยวพาไปวิธีการต่อไปครับ ในกรณีที่เพื่อนๆยังมีทุนไม่เยอะนะครับ มาเซราติคันเมื่อกี้เนี่ยในตลาดประมูลอยู่ประมาณ ห้า ล้าน มันอาจจะเยอะเกินไปหน่อยนะครับ ผมก็เลยแนะนำคันนี้ครับ นี่ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ซิก Forza Edition นะ คันนี้นะครับในตลาดประมูลอยู่ประมาณ สี่ถึงหก แสนนะครับ หาไม่ยาก แล้วก็ราคาไม่ค่อยแรงด้วย หลังจากที่เพื่อนๆได้รถมาแล้วนะครับ ก็ไปหา tuning ที่เขาจูนไปแล้วเป็นจูน drift นะครับผม เน้นขับเครื่องสี่ล้อนะครับ เพราะเราต้องใช้ความสามารถของมันเนาะ วิธีการนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ส่วนนี้ของ map นะครับ นี่อยู่ด้านบนขวานะครับ มันจะเป็นลานที่มันมีการจับเวลาของสนาม drag นึกออกไหมครับ โอเคครับ ที่เราต้องมาที่นี่ก็เพราะว่าที่เนี่ยมันมีสิ่งกีดขวางค่อนข้างเยอะนะครับ และรถอ่ะมันเป็น drift skill เราต้องการที่กว้างๆ แล้วต้องการสิ่งกีดขวางให้เราชนนะ เพราะผมต้องการทำให้มัน drift skill point ขึ้นมานะครับ ดูนะครับ drift เล่นไปเลยครับสำหรับคนที่ชอบ drift นะ ก็จะไม่น่าเบื่อนะตรงนี้สำหรับอันนี้ก็จะง่ายนิดนึงนะครับ แค่ระวังอย่าให้ชนในเสาแดงๆตรงนี้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างแข็งนะ ถ้าชนปุ๊บเดี๋ยว skill point มันจะหลุดนะครับ เนี่ยครับ แค่นี้มันก็ครบคูณเจ็ดแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ขับเล่นเลยครับ โอเคครับผม เท่าที่ผมจับเวลานะ เมื่อกี้ผมลองวิ่งไปสองนาทีครึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้กี่ point นะครับ เรากดเครื่องคิดเลขกันเลย เนี่ยจอดตั้งนานแล้วมันยังไม่หยุดเลยครับ อันนี้ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะ ว่าระหว่างเราไปวิ่งที่ไฮเวย์อ่ะสองนาทีครึ่งได้ ห้าแสน point นะครับ ก็คือ สิบ perk ใช่ไหม กับอันเนี้ยเรามาเล่น drift กับรถคันเนี้ยนะครับ สองนาทีครึ่งเราได้ทั้งหมด เก้าแสน point นะครับ สรุปว่าขับเจ้า บี เอ็ม คันนี้มา drift ในเวลา สองนาทีครึ่งนะครับ เราได้ไปประมาณเกือบ หนึ่งล้าน point นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันกับสนามแข่งรถเมื่อกี้ที่เราไปวิ่งบนไฮเวย์นะ สองนาทีครึ่ง อันนั้นจะได้ประมาณ ห้าแสน point นะครับ ซึ่งทางเรื่องนี้ผมมองว่ามันดีกว่านะ หนึ่ง ราคาต้นทุนในการซื้อรถถูกกว่า สอง ทำง่ายกว่าในระยะเวลาสั้นกว่า ได้ผลตอบแทนดีกว่านะครับ โอเคครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้ skill point กันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าเราจะเอา skill point อะไปแลกเป็นเงินได้ยังไงนะครับ ให้เพื่อนๆกลับมาที่โชว์รูมนะครับผม เข้าไปที่ View All เลยครับ ให้เพื่อนๆ search หายี่ห้อ Porsche นะครับ และเพื่อนๆก็เลือกไปที่รถ เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo สามจุดสาม ครับ คันนี้ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ ซื้อมาเลยครับ หนึ่งคันครับ สีไหนก็ได้นะครับ เลือกสีให้ไม่ซ้ำกันนะ จะซื้อที่เดียวหลายๆคันก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนว่าทำไมเราต้องซื้อรถนี้เป็นหลายๆคันนะ โอเคครับ เราก็ได้ เก้าหนึ่งหนึ่ง สามจุดสาม มาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆเอา perk ที่เพื่อนๆสะสมมาเนี่ยไปแลกเป็นเงินกันครับ เบื้องต้นก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ garage นะครับ แล้วก็ไปที่ Car Machinery ครับ หรือที่ที่เราอัพ perk นั่นเองครับ ในรถคันนี้ที่เราซื้อมาในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ เมื่อเพื่อนๆอัพ perk ไปถึงอันบนสุด เพื่อนๆจะได้คืนมา สามแสน นะครับ นั่นหมายความว่ารถหนึ่งคัน เพื่อนๆจะได้เงินคืนมา แสนห้า นะครับ จากเงินที่ซื้อไป นึกออกไหม เพื่อนๆซื้อ แสนห้า ได้คืนมา สามแสน กำไร แสนห้า ครับ และที่สำคัญครับ หนึ่ง perk ต่อหนึ่ง wheel spin นะครับ อันนี้ก็เป็นลุ้นเอานะครับ ว่าจะได้เกลือหรือจะได้เงินนะ โอเค ผมจะทำให้ดูนะครับ ยี่สิบ perk ครับ ทั้งหมดคันนี้เราใช้ ยี่สิบ perk point นะครับ เพื่อนๆจะได้เงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น แล้วก็ wheel spin อีกหนึ่งอันนะครับ เรียบร้อยครับ แค่นั้นเองครับ หลังจากที่เพื่อนๆอัพ perk เสร็จแล้วนะครับ รถคันนี้เราก็รีมูฟทิ้งจาก garage ได้เลยนะครับ โดยการเปลี่ยนเป็นคันอื่นก่อน จะทำทีเดียวหลายๆคันแล้วค่อยมาลบก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่เปลืองเวลาเนาะ นี่อยู่นี่ครับ คันที่เราอัพไปแล้ว คันนี้อัพ perk เรียบร้อยแล้วนะ เพื่อนๆก็รีมูฟเลยครับ เรียบร้อยครับ แล้วเราก็ทำวนไปครับ เพื่อนๆจะซื้อกี่คันก็ได้ แนะนำให้ซื้อคันละสองสีครับ แล้วทำวนไปเรื่อยๆ แป๊บเดียวก็ได้เงินแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ง่ายไหมครับกับการหาเงินโดยการใช้ perk skill นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขับรถก็ไปวิ่งไฮเวย์ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ drift ก็เอา เอ็ม ซิก ไป drift ให้กระจุยเลยครับ ทีนี้เพื่อนๆก็จะได้ perk มาแล้วก็เอาไปแลกเงินอย่างที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ยากเลย หาเงินแป๊บเดียวเองครับ ผมว่ามันง่ายกว่าการไปวิ่งรอบเมือง สองสาม ชั่วโมงอีกนะ อันนั้นนะผมว่านั่งปวดหลังแย่เลย โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ เหมาะสมกับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็อย่าลืมกดให้เราด้วยนะครับ ไว้เจอกันต่อไปในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ